ทุกคนเดี๋ยวอันนี้นะคะ ก็จะไปกินบาร์บีคิวปิ้งย่างกันค่ะในดูไบ เป็นร้านที่ลูกเรือส่วนใหญ่ชอบไปนะคะ ก็คือร้านของโรงแรมเอเชียนาค่ะ ไปดูกันนะคะ นี่นะทุกคนมันก็จะเป็นแบบหมูย่างไหนพี่ปีลองโชว์หมูให้หน่อย เฮ้ยคือเนื้อดีมากบอกเลยว่าเนื้อดีมาก นี่เป็นบุฟเฟ่ต์นะที่ลูกเรือชอบมากิน
เออเนื้อดีว่ะ
โรงแรมนี้นะทุกคนก็เป็นโรงแรมเอเชียนาเนาะก็โรงแรมของเกาหลี คือราคาดีมากมีปิงซูด้วยนะทุกคนปิงซูแบบว่าจานละประมาณสองร้อยกว่าบาทสองร้อยเจ็ดสิบประมาณเนี้ยแล้วก็ เนี่ยเซนยาบุฟเฟ่ประมาณหกร้อยห้าสิบเองทุกคนคือราคาถูกกว่าไทยอ่ะใครที่แบบอยากกินหมูยังชอบกินหมูอยู่แล้วคิดว่าอยู่ดูไบไม่มีหมูไม่จริงนะคะดูไบมีหมูขายนะ
โคตรเยอะ
เยอะด้วย <laughs> ใช่
อืม
ซื้อหมูสดที่เวสโซนก็ได้เอ้ยเวสโซนก็มีเนาะหมูอ่ะ
มีมีเวสโซนซื้อหมูแช่แข็งเป็นหมูแช่แข็ง
ใช่ หมูแช่แข็งแต่ว่าหมูสดอะเราเอาเข้ามาเองไม่ได้แต่เรามาซื้อที่ซูเปอร์หรือว่ามาร้านอาหารอะไรเงี้ย
เอาเข้าได้
เอาเข้ามาเองอะนะ
เออ
เข้าได้แล้วเหรอ
เนื้อสดไม่แค่ไก่ไก่ที่เข้าไม่ได้
เออใช่เอาไก่เข้าไม่ได้ไก่ไก่สดกับไข่เข้าไม่ได้นะคะหมูได้อืม
ไก่สดไข่อย่างเงี้ยไม่ได้ หมูก็ได้
อืมอืมอร่อยสามชั้นอย่างเร็ว ราคาถูกกว่าบ้านเราอีก ย่างหมูเฮ้ยเนื้อหมูมันดีมากจริงๆเนื้อหมูดูไบ บอกแล้วว่าอยู่ดูไบก็กินหมูได้ทุกอย่าง lifestyle จริงๆก็ไม่ได้ต่างจากไทยเท่าไหร่เลยทุกคนคล้ายๆเอ
เครื่องเครื่องเคียงไม่อั้น
เออเครื่องเคียงไม่อั้นใช
ปอ่เปียะก็ไม่อั้น
เออปิงซูนะคะ
น่ากิน
อันนี้นะคะชาเขียวไอ้ชาเขียวของน้องน่ากินของเจ๊อะเจ๊ลองกินดิ
ใช่มันดูทำไมมันเยอะกว่าอ่ะ อ่ะมีมะม่วงนะคะเนื้อมะม่วง
อ่าเนื้อมั่วอ่ะกินอร่อยไหม อร่อยปะ
เดี๋ยวจะกินอีกคำ มีแต่มะม่วงไม่มีน้ำแข็ง
ชาเขียวหนูว่าอร่อยแน่นอน
เฮ้ยอร่อย
อร่อยค่ะแล้วนี่ของทีมชาเขียว
มาชาเขียวค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองตัก อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยอร่อย
อืมอร่อย
A few minutes later.
ทุกคนสรุปนะบุฟเฟ่ก็คือหัวละเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าก็จะประมาณเท่าไหร่นะเจ๊เจ็ดร้อยบาท
อืมอันนี้รวมแวตแล้ว
ประมาณเจ็ดร้อยบาทรวมแบบแล้ว แล้วตอนนี้เราสองคนก็กำลังจะขึ้น ไปขึ้น metro นะ ก็คือนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้าน เพราะเมื่อกี้ที่เรามากินมันอยู่ไกลมากนะคะ ก็ประหยัดตังค์นิดหน่อยประหยัดหรือเปล่าวะเจ๊ <laughs> ค่าแท็กซี่เท่าไหร่อะค่าแท็กซี่ที่กี้ที่พี่ทีมนั่งไปก็ประมาณแปดร้อยนะ
ประหยัดนะ
เพราะว่านั่งมาจากจูเมร่า เจ วี ซี ตรงนั้นแหละ เดินมาต่อรถกลับบ้าน <laughs>